คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
อาผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาอยู่กับต๋อยหมดตูดวันนี้บาคาร่าสายฟ้าอีกเช่นเคยนะผมจากค่าย Evolution Gaming นะมา หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะผม เริ่มไปก่อนมาแรกนะโหมาวันนี้แบบดุเดือดเลือดพล่านเผ็ดมัน มาห้าสองเป็นเจ็ดนะผมหกสองเป็นโอ้โห อะไรวะเนี่ยหกหลังมาใบเดียวนะผมแล้วก็ไปเลยนะจากไปเลย อ่ะไม่เป็นไรนะผมเอามาต่อนะ เดี๋ยวมาดูกันก่อน ไม่นึกว่าจะแดงจะไหลไงน้ำเงินดีกว่ามาหกร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับผมมาเล่นแบบซิ่งๆก่อนแล้วค่อยปรับลงนะ ไอเรามันสายซิ่งนะครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ มา ขอเดือดเดือดโดนนะครับผมขอเดือดเดือดโดน จะได้หรือเปล่าผมโอ้ย สองใบว่ะมีคูณแปดนะเป็นเก้าโอ้โห หกแปดเฮ้ยเฮ้ยสามแปดอือหือ ฝรั่งล้วนว่ะเพื่อนผมลงน้ำเงินไปนะศูนย์แต้มปะทะหนึ่งแต้มว่ะ ช็อตที่โคตรน่าเกลียดเลยอีบ้าเฮ้ย เอาไงดีวะ น้ำเงินแล้วกันมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สองร้อยห้าสิบบาทไปเลยแล้วกัน เราทุนเข้ามาหมื่นหนึ่งนะตอนนี้แม่ง ลดลงฮวบเลยว่ะ จากการพลาดสองแค่สองรอบนะครับผม เอ้ยจัดการทุนของตัวเองให้ดีนะเอ้ยเอาจริง เราต้องดูให้ดีนะครับผมแต่ถ้าคูณมาเนี่ยก็ฟุกติดเลย อ่ะมา อือเอายังอยู่ฝั่งที่มากกว่านะครับผมหกแต้มนะ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์ไหม ไม่ต้องนะ ไม่ต้องนะโอ้โหไม่ต้องนะ ได้นะครับผม เรียบร้อยห้าร้อยบาทโอเคเหมือนเดิม เหมือนเดิมดีกว่า อ่ะ ต่อเวลาว่ะเอ้ยเดี๋ยวเข้ามาต่อแล้วกันเลยมา อ่ะเข้ามาที่ต่อเนื่องกันเลยนะมาผมต่อน้ำเงินไปแล้วกันสองร้อยห้าสิบบาทห้าร้อยไปเลยมา ถือว่ามันเปิดไม้แรกนะครับผมให้มันก่อนนะน้ำเงินห้าร้อยแล้วกัน น่าจะมีเข้าบ้างแหละนะ ขอรัวๆหน่อยขอโดดๆเดือด มาสามใบนะเปิดมารอบแรกก็สามใบละ จัดมาห้าครับผมโอ้โห ห้านะเราเยอะกว่าเฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห โหดจังวะ อะไรวะนี้ ไป เปิดสี่ให้มันเฉยเลยนะ กลายเป็นแปดแต้มนะครับผม ตอนแรกมีสี่แต้มเปิดสี่ให้อีกโหแปดแต้มเลยวะโดนรัวๆวะ มา น้ำเงินแล้วกันผมว่ามันจะสลับวะแต่คนส่วนมากจะคิดว่ามันขึ้นนะ แต่มันขึ้นเราก็เกาะตามเลยเอาจริง เดี๋ยวมาดูกันก่อนลูกเกมนี้จะว่าไงนะผม หมายมานะ เอาว่ะสองโอ้โหเรียบร้อยเปิดแต่ฝั่งแดงนะผม เปิดแต่ฝั่งแดงนะ มาสองร้อยห้าสิบไปก่อนแล้วกัน ตูนรัวๆเลยว่ะเพื่อน เอ๊ ช่วงนี้ทำไมผมโดนรัวๆวะ จัดมาก่อนเถอะขอคูณมาใบเดียวก็ หลอมๆละเอาจริงผมว่าหลอมๆละ ถ้าเอาคูณมาใบหนึ่งนะ จัดมาครับผม สามใบว่ะเพื่อน สามใบว่ะ อ่ะจัดมาว่าไง สามใบอ่ะ อือหือ อือหือเรียบร้อยเก้าแต้มนะครับผม แดงก็ไปต่ออยู่ดีว่ะ เออ เราตามเลยนะเราโดนกินมาสองรอบพอละ เราบอกไว้นะโดนสองรอบนี่คือตาม ตามไปห้าร้อยบาทนะ ในขึ้นต่อแหละเอาจริง เออ มา เมื่อคนไหนที่อยากเล่นเองเนี่ยนะก็ หามาเล่นได้นะ บาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution นะครับผม เอ้ยมา หกวาว่ะโอ้โห เพื่อนคิดว่าไงวะ ช็อตนี้ว่าไงโอ้โหช็อต ช็อตแจ้งเกิดไหมเนี่ยโอ้โหช็อตแจ้งเกิดว่ะเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทว่ะโอเคยังได้อยู่นะ ยังไม่ใช่ช็อตแจ้งเกิดนะแต่ก็ไปต่อได้นะ ช็อตแจ้งเกิดต้องติดคูณว่ะเพื่อนเอาจริงช็อตแจ้งเกิดต้องติดคูณนะ นี่ออกมาสี่รอบแดงสี่รอบเลยเนี่ยโต๊ะใหม่เพียวๆเลยว่ะเพื่อน มาลงรัวๆแล้วกัน อือหือ ออกแต่แดง <laughs> เขาบอกออกแต่แดงอ่าโอ้โห ออกแต่แดงตืดนะออกแต่แดงตืด เราไม่รู้นะผมหูยสามแต้มครับผม เฮ้ยไปต่อไปเนี่ย เอชมาโอ้โหเรียบร้อยผมคูณสามมาว่ะ เอ้ยหลังๆมาต่อยของแดงเฮ้ยต่อยขอกินไปหน่อยนะ แดงมารัวว่ะทบไปเลยพันหนึ่ง ให้ไปเลยพันหนึ่งนะเออ ขอติดคูณไปหน่อยเพื่อน อืมขอกราบงามอ่ะ จะแอดคุยมาดีว่าเฮ้ย จะแอดคุยกันได้ไงวะ แอดคุยทำไมครับผมมา สามสามหูย เอาสี่ว่ะ ของผมนี่จะไม่ต้องแอดนะเฮ้ยพูดคุยอะไรอยากพูดคุยได้ใต้คอมเมนต์เลยนะโอ้โหเรียบร้อยสองมาว่ะ ห้า กลับมาเหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหกลับมาเหมือนเดิม มา พันหนึ่งเลย จัดไปพันหนึ่งเหมือนเดิมนะ โหยังไงก็แดงรัวๆว่ะ เอาจริงน้ำเงินไม่มีคนลงนะก็มีอยู่นะนิดหน่อยนะผมนิดหน่อย แต่เมื่อไหร่ ตัดเสมอน้ำเงินนะโอ้โหเขาบอกว่าตัดเสมอแล้วก็น้ำเงินว่ะ เออตัดเสมอเงิน ตัดเสมอเงินเหรอ สองแต้มว่ะ โอ้โห หนึ่งแต้มนะครับผม ดูสิถ้าไม่ได้ไปต่อหรือเปล่าโอ้โหเสมอจริงว่ะ เสมอหนึ่ง เสมอหนึ่งรอบแล้วนะ เอาไงดี ไม้นี้เราจะเล่นยังไงดีเนี่ย อ่า แดงไปก่อนแล้วกันสองร้อยห้าสิบบาทโอเคแก้วครับผมแก้วเขาบอกแก้วนะ <laughs> เสมอมาแก้ว ใจเย็นนะเสมอแค่ออกรอบเดียวเองใจเย็น จัดมาผม อีกกี่ใบ สี่ใบว่ะเฮ้ย บอกน้ำเงินทั้งใจเหรอ น้ำเงินไม่เฮ้ยเฮ้ย เอาคูณสามว่ะ แจ็คมาโอ้โหเรียบร้อยครับผมเสมอ เฮ้ยมีเสมอน้ำเงินเข้าว่ะ แต่คูณมานะเมื่อกี้ คิดว่าเฮ้ยเอาไงต่อเนี่ย อืม แดงแล้วหยอดไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะ รอบนี้เราไม่ค่อยมั่นใจนะมันห่างเกิน โอ้โห สูงเสียดฟ้ากับดอกเดียวนะ มามาดูก่อนแล้วกัน พักยาวนะสองสามวันเอ้ย ไปไหนอะเพื่อน มาต่อก็ต่อยดิเอาสี่ว่ะโอ้โห คูณสี่นะผมแต่สามแต้มนะ เฮ้ยจะให้จริงเหรอจะให้จริงเหรอเก้าหลังโอ้โหเรียบร้อยผมคูณสี่ด้วยว่ะ เรียบร้อยหกร้อยสิบแปดบาทนะ โอ้โหเมื่อกี้หยอดไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทเองนะ โอ้โหคูณจนได้ว่ะ มายังไงก็แดงว่ะ สองร้อยห้าสิบไปเลยแล้วกัน หลุมหลุมหลุมหลอมอะหลอมหลอมว่ะเอ้ยพักยาวได้ไงเพื่อน นึกว่าจะไม่คูณละ <laughs> คูณดีสองรอบนะโอ้โหคูณสองรอบ มา จะยาวๆไปหรือไม่ ได้ป่ะหกมาว่ะ หกสองนะผมแปดนะผมแปดสองบอร์ด เปิดเอชมาใบหนึ่งก็ได้ก็กลายเป็นเก้านะโอ้โห ดูท่าสไลด์ สลับสลับสลับสไลด์เฮ้ย สลับนะผมสองร้อยห้าสิบไปก่อนแล้วกันเล่นค่อยๆนะไม่เหมือนตอนแรกที่เข้ามาแล้วก็ซิ่งเลยนะผม เอ้ย มาออกแดงนะผมเขาบอกแดงนะ นี่มีคนนำด้วย <laughs> แต่ผมไม่ตามนะไอ้พวกนี้แม่ง มันปั่นนะบางทีก็ปั่นเล่นนะเออ ปั่นเล่นหรือเปล่า สี่ว่ะ สามแต้มมา หกมาผมเก้าแต้มมาผมคูณสามมาด้วย บอกแล้วน้ำเงินอะไรผมไม่ตามคุณหรอกนะ เออผมไม่ตามคุณหรอก คุณมาหลอกผมนะเยี่ยมเห็นไหมเยี่ยมไอ้นี้ไปตามมันเหรอ ไอ้นี่ไปตามมันเหรอ ไม่ใช่เลยไอ้นี่ไปตามมันเยี่ยม เฮ้ย ไอ้เหี้ยฮาว่ะ สองร้อยห้าสิบนะป่ะน้ำเงินแล้วกันไปตามเล่นเฉย อืมตามแบบไม่มีเทคนิคก็งั้นๆนะเหมือนแบบผมบอกว่าออกน้ำเงินก็คือน้ำเงินอะไรเงี้ยดอกแดงก็คือออกแดงนะ เรามีเทคนิคนะครับผมเมื่อกี้มันสไลด์หลับมานะสลับสไลด์ แต่นี้ในไหลต่อนะ โอเคแดงว่ะ สองร้อยห้าสิบ โอเคห้าร้อยไปเลยแล้วกัน มาน่าจะแดงไหลต่อนะดูทรง หรือไม่ก็น้ำเงินว่ะน้ำเงินมันออกแค่สองรอบเองนะจริงสองรอบแดงเก้ารอบไปแล้ว น้ำเงินน่าจะตามหลังๆแต่รอบนี้เราเล่นต้นน้ำต้นต้นโต๊ะ เราก็น่าจะได้อยู่โอ้โหคูณแปดว่ะคูณแปดว่ะหนักหน่วงจริงนะผม เอาว่ะ ว่าไงวะโอ้โหแปดแต้มว่ะโอ้โห คูณแปดแปดแต้มอ่ะโอ้โห ไหลมาแค่แง่งเดียวนะ โอ้โหคูณแปดนะผมโอ้โหได้เป็นแสนเลยเอาเรื่องนะผม มีคนบอกเอาเรื่องนะ มาห้าไปเลยกัน เฮ้ย สวยสวยสวย คูณมานะ บางคนก็ได้ไปบางคนก็เสียนะโอ้โหอยู่ที่ให้ถูก ถูกที่ถูกเวลานะผมผมก็ไม่ได้มั่นใจว่าผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ผมแม่ง ที่หนึ่งว่ะเพื่อน เจ็ดแต้มครับผม ยืนอยู่เป็นที่หนึ่งโอ้โหเรียบร้อยเข้าอีกแล้วว่ะ จัดมาผม มีหมื่นหนึ่งละ มีหมื่นหนึ่งเข้ามาหมื่นหนึ่งก็มีหมื่นหนึ่งตลอดเลยนะ จะเอาไงดีเนี่ยห้าร้อยแล้วกัน ห้าร้อยแดงเหรอ แดงดีกว่านะ ผมว่าน่าจะแดงนะ สลับหรือเปล่าหรือจะแดงนะผมแดงหรือสลับก็ได้หมดนะ แต่ผมลงสีแดงไปว่ะห้าเปิดเปิดมาห้าใบนะโหยห้าใบเปิดเปิดมาห้าใบ จัดมาผม ขอคูณแปดหน่อย เอาเจ็ดสี่หนึ่งแต้มครับผมหนึ่งแต้มนะผมผมห้าแต้มนะเคมาเรียบร้อยผม แดงว่ะเทคนิคแบบไอ้ต่อยนี่ไม่มีใครสู้ได้นะผมผมบอกแล้วผมที่หนึ่ง คุณก็ไม่เชื่อนะโหมาสองร้อยห้าสิบ ห้าร้อยไปเลย มา สู้ สู้ สู้สู้นะผมไม้นี้น่าจะเข้าอยู่แหละเอาจริง สู้ๆนะผมไม้นี้ เปิดโต๊ะมาก็เล่นได้นะเอ้ย มา วันนี้เล่นจัดไปจัดไปหลอมๆนะผมเก้ามาคูณสี่เรียบร้อยผมสองพันห้าว่ะ เฮ้ยหมื่นสองว่ะชิวๆครับผม โอ้โห ชิวๆเก็บเป็นไม้สุดท้ายเลยแล้วกันเดี๋ยวแดงไปต่อนะผมแดงไม่ได้ผมไม่เล่นนะอ่ะ นี่ผมจะโชว์ให้เทคนิคใบต่อยนะ ไหลเป็นตัวยูแล้วเหมือนเดิมนะผมแดงไหลขึ้นสองนะ สองรอบถ้าไม่ใช่ผมปิดคลิปหนีเอาไม่ใช่ แต่จริงๆคือว่าผมถึงเวลานะผมที่ต้องหลอกลากันนะเพื่อนๆคนไหนที่ค้างคาในใจอาจจะลงเกมได้นะผมบาคาร่าสายฟ้าจากค่าย Evolution Gaming นะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์เลย มา โอ้โห เรียบร้อย ของจริงไอ้เหี้ย ไปสำหรับวันนี้ไปเท่านี้ครับผมบ๊ายบายจุ๊บๆเจอกัน อี พี หน้านะบ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ต๋อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ